สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านครับผมจากช่องณวัฒน์ อสังหาเนาะเอ่อวันนี้ผมอยู่ที่ประจวบครับผมบังเอิญมีที่ดินหนึ่งแปลงอ่าก็เป็นของคุณป้าเนาะก็คุณป้าต้องการมีความประสงค์ที่จะขายที่ดินแปลงนี้เนี่ยฮะเออเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ครับ ยี่สิบห้า ไร่หนึ่งงานกับอีกเจ็ดสิบสี่ตารางวาครับผมอ่าคุณป้ามีความประสงค์ที่อยากจะขายเนื่องจากว่าคุณป้าอายุค่อนข้างเยอะแล้วอ่าแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำเกษตรไหวแล้วเนี่ยฮะ ก็ราคาที่คุณป้าแจ้งผมมาเนี่ยอยู่ที่ไร่ละสี่แสนครับอยู่พิกัดนะฮะอยู่ที่ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบครับผมแล้วก็ห่างจากตัวเมืองประจวบเนี่ยยี่สิบห้ากิโลครับห่างจากถนนเส้นหลักซึ่งเป็นถนนเพชรเกษมเนี่ยเพียงแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคุณป้าเขาเอ่อได้ทำเอ่อฟาร์มจะเป็นฟาร์มหมูแล้วก็เป็นฟาร์มวัวเนี่ยฮะ อันนี้ให้เพื่อนๆชมเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักคนงานเนาะตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็น ฟาร์มวัวตรงด้านนี้เนี่ยฮะก็จะเป็นวัวนมเนี่ยฮะที่ผมสอบถามคุณป้าเนี่ยนะฮะ เอ่อเนื่องจากว่าคุณป้าท่านก็เดินไม่ค่อยไหวแล้วเมื่อกี้นี้คุณป้าก็พาผม มามาดูแล พื้นที่ตรงนี้เนี่ยฮะพามาชมอ่าลักษณะนี้ก็คุณป้าบอกว่าอ่าสมัยก่อนจะเป็นวัวนมก็เอาวัวขึ้นตรงนี้เลยฮะแล้วก็ผูกแล้วก็รีดนมแล้วก็ทำความสะอาดตรงนี้เนี่ยฮะ แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นฟาร์มหมูฮะด้านหลังเนี่ยนะฮะ เนื้อที่ทั้งหมดยี่สิบห้าไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบสี่ตารางวานะฮะย้ำอีกครั้งนะฮะราคาคุณป้าเปิดไว้ที่ไร่ละสี่แสนเป็นโฉนดนะฮะ เนี่ยนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็น ฟาร์มหมูเนี่ยฮะแต่ตอนนี้คือไม่ได้ทำละเนื่องจากว่าคุณป้าอายุเยอะแล้วเนี่ยฮะ เมื่อกี้นี้ผมเอาโดรนขึ้นบินเนาะเนื่องจากว่า คุณป้าไม่ได้ทำความสะอาดในเนื้อที่เนี่ยมันก็ทำให้ ค่อนข้างที่จะรกหน่อยแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นบริเวณแนวเขตเลยส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็นของเพื่อนบ้านนะฮะจะมีรั้วรอบขอบชิดมีบริเวณตรงนี้เนี่ยนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกหมู ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นคอกของแม่หมูเนี่ยฮะฝั่งนู้นเนี่ยนะสามคอก ตรงนี้ก็จะเป็น ลูกเวลาลูกหมูเขาคลอดมา อ่าเขาจะมาไว้ตรงนี้เนี่ยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้หญ้ามันค่อนข้างที่จะรกหน่อย เนี่ยครับเพราะว่าคุณป้าเขากำลังจ้างให้คนมาตัดไงอันนี้มันก็ไม่สามารถจะเดินไปได้แล้ว เอ่อรูปแปลงที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ เนี่ยจะเป็นล้าว ล้าวหมูเนี่ยฮะ แล้วก็ภายในแปลงเนี่ยคุณป้ามีปลูกมะพร้าวมะม่วงกล้วยนะฮะแล้วก็มีเจาะน้ำบาดาลสองบ่อแล้วก็จะมีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงด้านนี้เนี่ยนะฮะสระน้ำทางด้านเนี้ยอันนี้มันรกนะผมไม่สามารถเดินไปได้เนาะ อ่าอันนี้เดินมาชมตรงนี้ครับอ่าตรงเนี้ยที่สอบถามจากคุณป้าเนี่ยเวลา แม่วัวเขาคลอดเนี่ยจากนั้นเสร็จก็แม่เขาก็จะมาผูกไว้ตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่บดที่ทำอาหารแล้วก็เป็นเตาอ่าในการต้มอาหารให้หมูนะฮะ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอกวัวตรงนี้เนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่าพื้นที่มันค่อนข้างจะรกเนาะแล้วก็คุณป้าทิ้งไว้ค่อนข้างนาน อ่าซึ่งคุณป้าอ่าท่านอยู่คนเดียวฮะ อ่าแล้วก็ไม่มีคนมาคอยดูแลเนาะส่วนเบอร์โทรนะครับของคุณป้าเนี่ยถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจเนี่ยสามารถยกหูสอบถามรายละเอียดจากคุณป้าได้เลยนะฮะชื่อคุณป้ากุศลเนาะเบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สาม หก สามครับผม ก็อย่างที่ผมแจ้งตะกี้นี้เนาะก็ภายในแปลงจะมีปลูกมะม่วงมะพร้าวส้มโอแล้วก็กล้วยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้อาหารวัวเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย ปึ๊บเนี่ยครับ ค่อนข้างจะรกหน่อยนะฮะ แล้วก็ส่วนบ้านก็จะอยู่ด้านในตรงนู้นบ้าน โอเคเดี๋ยวเราไปชมบ้านกันนะฮะ อันนี้พอเดินเข้ามาในส่วนของทางด้านนี้นะฮะ ก็ถ้าตรงไปตรงนู้นก็จะเป็นคอกวัวที่ผมเดินไปตะกี้นี่นะฮะ อันนี้พอตรงมานี่ก็จะเป็นบ้านคุณป้าอยู่ตรงนี้ อ่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับผม สี่ห้องนอน อ่าหนึ่งห้องน้ำอยู่ในบ้านแล้วก็ห้องน้ำแยกออกมาจากตัวบ้านอีกหนึ่งห้องนะฮะ เนี่ยครับ นี่ลักษณะบ้านก็อยู่ตรงนี้ ก็ผมเอ่อถ่ายภาพได้เป็นบางส่วนเนาะเพราะว่าบ้านคุณป้ายัง ยังไม่ได้ค่อยเก็บเท่าไหร่เลยเนี่ยฮะอันนี้ห้องน้ำอยู่ตรงนี้หนึ่งห้องแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว ด้านนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็ภายในบ้านตรงเนี้ย ก็จะมีห้องนอนอยู่ด้านในเนี่ยครับ อ่าบังเอิญคุณป้าอ่าไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่ที่นี่นะฮะบางทีท่านก็อยู่ในเมืองครับเพราะว่าท่านมีที่พักอยู่ในเมืองด้วยส่วนตรงนี้นะฮะเอ่ออยู่ที่เอ่อตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบเนี่ยฮะส่วนตรงนี้จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ที่มีสแลนสีเขียวเนี่ยจะมีรั้วรอบมีบริเวณตรงนี้เนี่ยนะฮะก็แปลงที่ดินเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะตามที่ผมแจ้งเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านแล้วด้านในเนี่ยก็จะมีห้องนอน อันนี้ผมไม่ได้เข้าไป ด้านในนะอันนี้ให้เพื่อนชมด้านนอกแล้วกันเนาะเพราะว่าข้างในบางทีมันมีของอย่างเงี้ย ส่วนรายละเอียดเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆสามารถโทรสอบถามจากคุณป้าได้เลยอันนี้ผม มาให้ชมภายนอกเนี่ยนะฮะ ตรงเนี้ย คุณป้าด้านในถ่ายได้ไหม ด้านในเข้าไปถ่ายได้ไหม มันจะรกหน่อยใช่ไหม อ่าคุณป้าบอกข้างในก็จะรกเยอะเลย เนี่ยครับคุณป้ายังไม่ได้เก็บของเลยก็จะมีห้องนอนตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้องเนี่ยนะฮะประมาณนี้แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านใน อ่ามันจะรกหน่อยงั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะก็ถ้าสนใจเนี่ยสามารถยกหูโทรมาสอบถามรายละเอียดจากคุณป้าได้เลยเนาะเดี๋ยวผมย้ำเบอร์โทรให้อีกครั้งนะครับเบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์ครับผม เก้าสามสอง เก้าสามหกสามครับผม อ่าชื่อคุณป้ากุศลเนาะ เนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวเนี่ยครับก็คุณป้าท่านอยู่คนเดียวไม่ค่อยมีเวลามาดูแลก็อยากจะประกาศขายที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ยี่สิบห้าไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบสี่ตารางวานะฮะ ก็ราคาตกต่อไร่เนี่ยสี่แสนครับผม อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรา ชมภาพมุมสูงเนาะสวัสดีครับผม